แก้วเป็นสาวชาวบ้านเมืองมิถิลา เหตุที่นางมีชื่อเช่นนี้เพราะก่อนตั้งครรภ์ผู้เป็นมารดาฝันว่า เทวดาได้นำแก้วมาให้ พอให้กำเนิดบุตรสาวจึงตั้งชื่อว่าแก้ว แต่เนื่องจากใบหน้านั้นคล้ายกับเหมือนม้ามาก ชาวบ้านจึงเรียกว่า นางแก้วหน้าม้า ส่วนพระพิน ทองโอรสท้าวมงคลกับนางมณฑา ในวันหนึ่งพระพินทองทรงว่าวกับพี่เลี้ยงว่าวขาดลอยไป นางแก้วเก็บได้เมื่อเห็นพระพินทองก็หลงรักและยอมคืนว่าวให้ โดยมีข้อแม้ว่าพระพินทองจะต้องกลับมารับนางเข้าวังไปเป็นมเหสี แต่รอแล้วรอเล่าก็ไม่มีวี่แววจะมีขบวนมารับนางเข้าวัง จึงทูลถามสร้างความไม่พอใจแก่ท้าวมงคลได้เป็นอย่างมาก พระองค์จึงออกอุบายให้นางไปชะลอเขาพระสุเมรุมาถวายให้ ถ้าหากทำได้จะอภิเษกให้ นางดั้นด้นไปชะลอเขาพระสุเมรุมาถวายได้สำเร็จ เนื่องจากพระฤาษีตนหนึ่งได้มอบของวิเศษคือเรือเหาะและสูตรสำหรับขุดเขาพระสุเมรุมา อีกทั้งสามารถถอดหน้าม้าและกลับกลายเป็นสาวงาม แต่พระปิ่นทองยังปฏิเสธพร้อมทูลขอพระบิดาให้ส่งพระราชสาส์นไปขอธิดาต่างเมือง เมื่อนางแก้วไปทูลขออีกครั้ง พระพินทองก็ยื่นเงื่อนไขอีกครั้งหนึ่งคือให้นางหาโอรสที่เกิดจากพระองค์มาถวาย นางจึงตามพระพินทองไปยังเมืองดงฤๅษีและถอดหน้าม้าออก ทำให้พระพินทองหลงรักนางแก้วทั้งสองลักลอบมีสัมพันธ์กันจนนางตั้งครรภ์ ก่อนพระพินทองเดินทางกลับเมืองมิถิลาได้มอบพระภูษาและแหวนให้ดูต่างหน้า หลังจากนั้นคลอดพระโอรสก็ติดตามพระพินทองมาที่เมืองมิถิลาและทราบจากพระฤาษีว่าพระพินทองอยู่ในอันตรายจึงไปช่วยอีกครั้ง พระพินทองกลับมายังเมืองมิถิลา แล้วนางแก้วหน้าม้าได้พาพระโอรสพร้อมแหวนของพระพินทองมาถวาย ตอนแรกพระพินทองไม่เชื่อแต่จำนนด้วยหลักฐาน จากนั้นจึงได้นับว่าได้รับการยืนยันจากนางสร้อยสุวรรณและนางจันทร จึงได้รับการจัดอภิเษกให้แก่นางแก้วหน้าม้านั่นเอง